วันนี้ฝนตกหนักครับผม คาดการณ์ว่าฝนตกอย่างแฮงแหละครับผม เพราะว่าหมดมันแตกรัง มดแดงใหญ่ก็ออกครับผม มดแดงน้อยก็แตกเต็มแล้วครับ เบิ่งครับพี่น้อง ผมมาปลูกต้นไม้ เพื่อโลกสวย เพื่ออากาศหายใจครับผมที่แข็งแรงและสมบูรณ์ เกือบแล้วล่ะครับผม 1,000 ต้น 1,000 ต้น 1,000 ต้น ปลูกเพิ่ม โอ้โห มืดตึ๊บเลยครับผม มาจากช่องจอมเขมร ขแมว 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 ปุ๊บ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  บายบายนี่แหละครับผม มีเฮ มีเฮ เตรียมรับน้ำฝนกันนะครับ ฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอ ถ้าข้าวราคาแพง ผลผลิตทางการเกษตรสูง สอบถาม บิ๊กตู่ เกิดเป็นคนดีกว่า โอ้ย เกิดเป็นควายดีกว่าคน เอาละครับผม เตรียมตัวรับน้ำฝนนะครับพี่น้องทุกผู้ท่านครับผม บ่าวน้องวัชรกรสร้อยจิตรนะครับ เปิดฝนตกหนักครับผมพี่น้อง บืนตาย บืนตาย โอ้ย เกือบขึ้นบ่ได้ ดีนะออกมาก่อนครับผม ปลูกต้นไม้เกือบสิแล้ว ดันบ่แล้ว พูน บืนไปแล้วนี่ เดี๋ยวปลูกต้นไหนมันแล้วครับผม เหลือหน่อยนึง เดี๋ยวครับผม ต้นไม้เหลืออยู่ส่ำนี้แหละ ต้นไม้ 1,000 ต้น ทางข้างหน้าจักสิเป็นจั่งใดครับผมพี่น้อง สิออกได้บ่น้อ ออกมาอีกพักหนึ่ง ปลูกต้นไหนมันแล้วก่อนดีกว่าครับผม เละโจกเจ๊กเลย เบิ่งว่า พี่น้องครับผม ผมว่าสิถามอยู่ว่า เฮาสิปลูกเป็นเลนกลางได้บ่ครับผม ไอ้ต้นแดงครับ ว่าสิปลูกเลนกลางนี่นะครับผม บ่าวน้องว่าสิปลูกว่า มันสิคือบ่เฮ็ดเป็นแบบเลน อนาคตภายภาคหน้า เฮาสิอยากมายกไอ้บ้านเรือนไทยบ่ แม่นบ่พี่น้องเนาะ อาจสิเสียเที่ยว เวลาเฮามาตัดต้นไม้ก็เสียดายมันเนาะ ต้นไม้มันก็ใหญ่ แม่นบ่ครับ คือบ่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าผมสิปลูกหม่องนี้ก่อน ปลูกข้างๆนี่ พอเป็นร่มเงาให้เนาะครับเนาะ พี่น้องเนาะ เฮาก็ขุดปลูก ขุดปลูกเป็นแยกๆกันบ่ครับ นะ แต่ว่าหม่องนี้มันว่างเนาะครับเนาะ ปุ๊บ สับว่างเนาะ เอาแบบห่างๆนะครับผม กะว่ารถจอดแอบข้างได้ โอ้ย ทุลักทุเลครับผมพี่น้อง เละตุ้มเป๊ะ โอ้โห มันทักทายกันหน้าพี่น้องเลย ต้นไม้เฮาก็ โอ้ย อ้อมสวนแล้วครับผม ฝนตกมา เริ่มเป็นร่มเป็นเงาให้เฮา มาตรฐานครับผม โอ้ยเปียกปานหมาเลยครับพี่น้องเลย ครับผมสวัสดีครับผมพี่น้องบ่าวน้องวัชรกรสร้อยจิตรครับผม สวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อครับพี่น้องทักทายกันยามแลงนะครับเนาะพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนครับผม สดชื่นครับพี่น้องฝนตกมาโอ้มื้อนี้บ่าวน้อง ได้ โพสต์ลงว่าฝนตกตกอีหลีพอดีมดแดงมันแตกห้างครับผมโอ้ยมดแดงใหญ่ย่างไปกับอีพ่ออีแม่กัดเต็มโตปลูกต้นไม้ ปลูกก็เกือบแล้วแล้วครับผมบ่าวน้องก็สิขุดหลุมครับผม เนี่ยครับพี่น้องเอา พี่น้องครับเนาะ โอ้คือแข็งพี่น้องพี่น้องเลย เฮ้ยขุดหลุมเสร็จแล้วก็ค่อยปลูก ถ้าเบิ่งยามปลูกเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่เนาะครับพี่น้องเนาะ หลักการของผมสิปลูกต้น ยางนาครับผม แซมกับต้นแดงซับกันซับกันครับผม เป็นหยังพี่น้องคือว่าผม ปลูกซับกันกับต้นแดงครับ คือ ผมชอบอย่างหนึ่งคือ ยางนากับต้นแดงนี่มดแดง เขาชอบเฮ็ดฮังครับผมฮังใหญ่ แม้ต้นม่วงมดแดงยังบ่ค่อยอยากอยู่เลยครับผม ก็มีต้นกระเดาต้นขี้เหล็กที่มดแดงชอบอยู่ เราสามารถเลี้ยงให้มันไข่ได้ครับเพราะว่า บ่าวน้องสิปลูกซับว่างกันนะครับเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เดี๋ยวบ่าวน้องก็สิปลูกเลย บางต้นได้ลืมบ่ได้ซับว่างก็ คือบ่ได้ซับพี่น้อง มันก็ เมื่อยธรรมดาครับผมพันกว่าต้น 2-3 มื้อแล้วครับ เห็นยังก็คือเห็นเลยครับผมบ่ต้องไปรอครับผม บางครั้งเราอาจไม่มีโอกาส ที่จะได้ทำคาแต่รอ รอก่อน รอให้อยู่ดีมีแห้ง บางเทื่อเฮาสิเฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือนนะครับเนาะยามใดล่ะสิอยู่ดีมีแห้ง บ่มีโอกาสได้อยู่ที่สิเรือนงามๆตายไปถิ่มซื่อๆคือกับปลูกต้นไม้ รอก่อนค่อยปลูก เอาพันธุ์ใหม่มาไว้ก็เหี่ยวถิ่มก็มีครับผมพี่น้องตายเจ้าของบ่มีแห้ง นี่แหละครับผม เวลาเฒ่าไปนี่ ไป ยืนเบิ่งผู้สาวอาบอบนวดเปรียบเทียบเนาะ เวลาแก่ตัวมาก็ บางสิ่งบางอย่างก็ได้แต่ยืนมอง นะครับเนาะ ยืนมอง ยืนมองตัวบ่มีแห้ง แบกกระสอบข้าวได้อยู่ติ แบกขาสลาบเดียกได้อยู่ติ แม่นบ่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับผม เป็น บ้านไร่ครับผมชายทุ่งแล้วครับผมสวนเกษตรพอเพียงของบ่าวน้องเนาะพี่น้อง ภายภาคหน้านี่ผมคิดว่าโอ้ มันสิว่าโอ้ยไปอยู่นำแม่เฒ่าสิว่า ลูกเต้าก็ว่าโอ้ยเพาะอยากไปอยู่ทุ่งนาเด้ สมัยต่อไปนี่ไวเลสความเร็วสูงนะครับเนาะพี่น้องเนาะในโทรศัพท์ ใส่โทรศัพท์ก็พอแล้ว power bank ต่อไปก็สิ เฮ็ดมาน้อยๆเปิดพัดลมได้ชาร์จพัดลมได้ เห็นบ่พี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างมัน ทันโลกครับผม แต่โลกกับทันเฮาครับผมโลกเด้อพี่น้องโลกโควิด โลกก็ทันเราโลกเร็วกว่ากลายพันธุ์เร็วนำ เอ้ยไปใส่มาใส่ก็ลำบากครับผมพี่น้อง แม้อยู่ซื่อเขาก็มาหาครับ ผมว่าสิปีกโตอยู่ เพราะมีลูกมีเต้าเนาะครับพี่น้องโอ้ย จังไดเอา คือบ่พี่น้อง นี่ ครับผม ธรรมชาติ เราสามารถปรุงแต่งได้ด้วยตัวเราเอง ชีวิตไม่สิ้นเราก็ต้อง สร้างกันต่อไป ครับเนาะ คำว่าดินนะ มันก็ไม่เท่าไหร่แต่เราก็สร้างกันต่อไป เพื่อจุดมุ่งหมายของเราเนี่ยฝั่งตรงข้ามผมสลับกัน เพราะว่า เราจะได้มีมดแดงทุกต้นทุกต้นมันก็บ่โดนนะพี่น้อง ต่อไปนี่โอ้ย เกี่ยวเขาเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำข้างๆแล้วนี่ก็ แล้วหมดครับผมพี่น้องบ่มีหยังเกิดขึ้นครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถดัดแปลงได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าแม้จะเป็นกระทั่งนี่ครับผมแม้จะเป็นกระทั่ง เนี่ยหอมแบงนี่เราก็ปลูกได้ครับผมแบบนี้ ปลูกบ่ยากเห็นนะ หอมแบง ลักษณะการปลูกหอมแบงนี่ ปลูกง่ายครับผมพี่น้องมันเฮ็ดได้ครับผมในก้านก็ได้เห็นเนาะ เอายัดเข้าซื้อครับผมบ่ต้องใส่ดินก็ได้ใส่ดินก็ได้เพราะเขามีน้ำหล่อเลี้ยงครับผมเห็นเนาะ เห็นว่าครับการปลูกหอมแบง เนี่ย ดูแลไม่ยาก เห็นเนาะ ในต้นกล้วยยัดเข้าไปใส่ดินก็ได้ไม่ใส่ดินก็ได้ครับผมเห็นว่าครับ หอมแบงไม่ว่าจะเป็นหอมแบง แล้วก็ยังหลากหลายมุมมองเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ที่เฮ็ดปรุงแต่งสร้างขึ้นมา เห็นเนาะ เราสามารถปรุงแต่งและสร้างขึ้นมาได้ด้วยตัวของเราเอง เห็นเนาะ สวนเกษตรพอเพียงครับผมบ่าวน้องวัชรกรสร้อยจิตคนหากินหมัน มันหักมาแน่เนาะ เมื่อใดหมันกับมันเมื่อใดลิ้นบการกะลิ้นบการครับผมเห็นบ่ พี่ มันปลูกได้หมดครับผม <laughs> แม้กระทั่งนี่ลักษณะแบบนี้เนี่ยครับผมเนี่ย เห็นบ่ ได้หมดถ้าสดชื่น เห็นบ่ ทุกสิ่งทุกอย่าง ใครจะว่ายังไงก็ช่างแต่เรา ทำขึ้นมาแล้วได้ผลประโยชน์ได้เก็บกิน ได้โอ้สารพัดหอมว่าเป็นต้นกล้วยนี่ ที่ไม่ใช้ประโยชน์วัสดุลงสะให้ปลากินก็มีประโยชน์ครับผมเห็นนะ มันมีประโยชน์หมดครับผมการปลูก บน ต้นกล้วย ใช่ว่าจะเป็นเรื่องยากเสมอไปมันเป็นเรื่องกล้วยๆครับผมหอมแบงครับกล้วยๆเนาะ พี่น้องครับผม มัน ทำได้ครับ สวยงามแล้วครับพี่น้องให้หน่อยสวยงามแล้วสวยงามแล้ว สวยงามแล้วพี่น้องสวยงามแล้วครับผมโอ้พี่ มันไม่ใช่เรื่องแค่ พอได้ปนเนี่ย เห็นบ่พี่น้อง ก็มีผักหวานป่าปลูกแบบเมล็ดครับผมเห็นบ่นี่ ปลูกเมล็ดหลอดตายแข็งแรงคงทนถาวร นี่ครับผมพี่น้องปลูกเรียบร้อยแล้ว ความสำเร็จมันไม่ใช่แค่เพียงก้าวหนึ่งก้าวเดียว เห็นไหมครับ แต่มันเป็น ความสำเร็จที่ ค่อยๆก้าว แล้วก็เดินไปอย่างมั่นใจความสุข มันอาจจะไม่ได้มาง่ายๆแต่ความสุขมันจะอยู่กับเราตลอดไปจนชั่วลูกชั่วหลาน จากสิ้น กาลละนานเทิน ผมคิดว่าต่อไปนี่ เขาคือสิบ่ค่อยเห็นเห็ดดอกครับพี่น้อง ครับผม เด็กน้อยสมัยทุกมื้อนี่ก็คือสิว่าโอ้ เฮ็ดแค่ไรเดียวอาจสิพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาได้แบบว่าข้าวหอมมะลิอาจสิเป็นนายกคนใหม่เฮาก็อาจสิตายไปแล้วครับผมเป็นขี้เถ้าขี้ผงไป บ่าวน้องก็สิไปเมียนของก่อนครับ สังกะสีครับผม ฝนตกมา เละเป็นโจ๊ก ละละเละตุ้มเป เบิ่งเห็ดปวกมีบ่พี่น้องบ่มีเนาะ โอ้ยบ่แม่นว่าขี้ๆพี่น้อง ตั้งกล้องไปเป็นเงียบ เก็บ ลงไปล้างน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งว่า โอ้โห ได้ โอ้โหโอ้โหพี่น้องเละตุ้มเป๊ะ ซอยคอยนี่ โอ้โห โอ้ย เดี๋ยวคนมาเหยียบมันมาทะยาทะยา พอได้หัวเราหัวยังไปนะพี่น้องเนาะ อย่าซีเรียสครับพี่น้อง เฮาทุกมือนี่ อย่าไปซีเรียสให้มันมากมายพี่น้อง เราต้อง คลายเครียดนะครับพี่น้อง จังไรก็อย่า คิดสั่นคิดหยังเด้อพี่น้องสำหรับ ผู้กำลังสิท้อหรือทุกข์ สู้ต่อไปครับผมบ่มีสมัยทุกมื้อบ่มีไผว่าสุขสบายดอกครับพี่น้อง อดอั้นกลั้นใจทุกคนครับผมพี่น้อง อั้นตันใจ ปากมันพูดไม่ได้ แต่เราก็อยู่ของเราแบบนี้แหละครับพี่น้อง กลับบ้านค่ำก็บ่ได้ เขาก็แนมเสียหายเมียวะ เขาครับแน่อยู่ยังทำแท้เฮ็ดหยังโอ้ บ้านเฮาบ่มีหยังเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะโอ้ ผู้ใดมันสิคิดอิหยังก็ตามเรื่องของเขา บ่ได้มาซอยเฮาเฮ็ดหากินดอกเนาะพี่น้องเนาะว่าแต่ครอบครัวเฮาเข้าใจกัน รู้เรื่องกัน แม่นบ่ครับ เราเข้าใจกันรู้เรื่องกัน สำคัญคนคิดแหละโตมันเลยโตตอนเลยครับพี่น้อง เรื่อง และหลายเรื่อง จอบแต่เฮา ความดีเจ้าไอ้ความสวยเจ้าของบ่เคยเบิ่งบ่เคยว่า สิยุและความสวยให้ผู้อื่นผู้อื่นเรื่องของเธอตัวฉันไม่รู้ พี่น้องเฮาอย่าเว้าครับมันซีเรียสครับผม เออ ฮู้ เริ่มเป็นลมเป็นเงาเนาะพี่น้องเนาะ คนมันย่อมดีเสมอครับผม มีสิ่งดีๆเข้ามานะพี่น้องเนาะปลูกกันไปเมื่อไหร่ได้ครับผมพี่น้อง ไม่ใช่ว่าเราไม่ปลูก เราทำดีที่สุดแล้ว การที่เรากลับบ้านค่ำ ตอนแรกไว้ใส่เบ็ดกบเลยครับพี่น้องกลุ่มปลูกต้นไม้มันแล้ว เขาเลยว่าฝนมันตกอะได้ถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งแน่ เฮ็ดก็เริ่มสิออกแล้วครับผมกาวาแดดออกแล้วเนาะ ฝนมันก็ตก 2-3 มื้อติดต่อกันละ เห็นบ่ถือฝนบ่ต้องรดน้ำเลยครับผม แนะนำปลูกต้นไม้นี่ปลูกช่วงนี้ครับผมอย่าไปปลูกเดือน 9เดือน10เดือน11เดือน12ดินมันเย็นครับผมดินมันอิ่มน้ำต้นไม้มันก็ ชะงักรากไม่เดิน เพราะช่วงนี้ดินมันอบอุ่นครับผมอุ่นต้นไม้เขาจะแทงหาที่แบบ มันอบอุ่นเนาะครับเนาะต้นไม้ก็ต้องการความเจริญเติบโต แทงหาที่เย็นๆครับผมแต่ว่าถ้าที่เย็นๆเลยต้นไม้ก็จะไม่ขึ้นครับผมเนี่ย ปลูกล้อมมาได้ครับผมพี่น้อง บ่าวน้องเห็ดก็คือเห็ดเลยครับผม ถ้าสมมุติว่าหากเราไม่มีเวลาใช่ไหมพี่น้อง เราจะ หากเราไม่มีโอกาสล่ะ เดี๋ยวไว้ทำพรุ่งนี้ เอาไว้ตีเฮ็ดตี เพื่อเจ้าของมันมีโอกาส แม่นบ่ครับ คนเฮามันไม่แน่ไม่นอนหรอก มันมองไม่เห็นซะด้วยซ้ำเลย คุณคิดว่าพรุ่งนี้เราจะยังจะมีโอกาสอยู่ไหม แม่นบ่ครับพี่น้องทั้งผุ่นปลูกหมดแล้วครับผมเฮากะ มันทำเนาะพี่น้องเนาะต้องล้างเนื้อล้างโตแล้วก็ ต้องปลูกต่อครับผม โอ้ยปลูกต้นไม้ครับผมปลูกเพื่อที่จะให้มันเสร็จไป เราจะเก็บไว้ไม่ได้ แล้วก็เอามาปลูกใหม่ เราเอามาเพื่อปลูกเพื่อพัฒนาให้แบบ ทิวทัศน์ทัศนียภาพ ความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติกลับคืนมาเหมือนเดิมแม่นบ่พี่น้อง ลดภาวะโลกร้อน ลดภาวะเรือนกระจก คนเฮาปล่อยแต่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หลาย ถึงผมสิเป็น แค่ตัวเล็กๆแต่ว่า ผมก็จะสร้างของผมไปทีละครับพี่น้องสร้างจนตาย เพื่อที่หมู่เฮาจะได้มีอากาศขึ้นมาหายใจ มื้อวานผมก็พาน้องนุ่งไปเอา2คนครับผม พาไปเอา2คนเพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าเพื่อที่จะครับผมพี่น้อง เพื่อที่ จะให้ซึมซับตั้งแต่วัยรุ่นเนาะครับเนาะปลูกไปเรื่อยๆคันบ่เป็นหยังไงต้นไม้ก็สิอยู่กับลูกกับหลาน เพราะว่าเขายังหนุ่มยังแน่น แม่นบ่ครับ เราก็บอกไม่ถูก เพราะว่าคนเราอ่ะ บางคนก็โอ้ยแก่แล้วปานใดมึงสิตายบางคนตั้งไม่เฒ่าพอเฒ่า สุดท้ายเจ้าของสีแงแก่ ตายจังเขียด เอาเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นบาปเป็นกรรมตัวถ้าเฮาไป ว่ามาดให้ร้ายทั้งพุ่นกับปลูกมันหมดแล้วครับผมออมแปลนมื้อหลังค่อยเบิ่งกันครับผม เอาแค่ตามสเต็ปที่บ่าวน้องไหนเบิ่งเนาะครับเนาะพี่น้อง ไปลงมือปลูกต่อครับ อยู่ดีมีแรงเด้อครับพี่น้องดูแลสุขภาพทุกผู้กันครับผม ต่อไปก็ความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติอาจสิกลับคืนมาครับผม แต่เลนกลางบ่าวน้องคือสิบ่ปลูกหรอกครับผม คนเราเกิดมาแต่ตัว สองมือพ่อแม่ให้ครบ32ใหญ่เล่าเจ้าต้องการใหญ่โต สุดท้าย บารมีก็เอาไปไม่ได้ มีปืน ยศสูงซื้อตำแหน่ง กะคือเก่าจบ ด้วยสมเหตุสมผลคือบ่เข้าถึงธรรมครับผม ผมเหยื่อเฮาก็ต้องสู้กันต่อไปเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปหวังมากครับผม ใช้ธรรมะเพื่อขัดเกลาเวลาแก่ตัวไปพวกมูลนิธิหวยนะครับผมเงินมันไม่ได้ แบบรู้อยู่ว่าตายไปสุดท้ายเอาไปบ่ได้คือปลงแล้วปลงตอนตาย เพราะว่าเจ้าของเอาไปไม่ได้ครับผมสู้ๆกันครับพี่น้องทุกผู้ท่านครับผมหาไว้ให้ลูกให้หลานลูกหลานทำปัญหาบ่เป็นก็อย่าเฮาก็แค่อย่าให้เจ้าของติดหนี้พอ ลูกหลาน มันมีปัญญามันก็สิสืบเจตนารมณ์ต่อไปครับผมเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมขอลาและสวัสดีแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับผม สิ่งเล็กๆ ที่เราสานต่อไปเรื่อยๆทีละก้าว เพื่อความมั่นใจ เก็บเล็กผสมน้อยทำวันนี้ ให้ดีที่สุด จะแคร์อะไรกับแค่คำพูดคนในเมื่อ เขา ไม่ได้เห็นหรือไม่ได้ทำอะไรกับเรา เนาะ